บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือ หกโมงเย็น อันนี้คือรอบบริเวณนะครับ location ของโครงการชโนทัยโฮมหนึ่ง ใกล้แยกกอเปาอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้คือภาพ location หรือว่ารอบบริเวณบ้าน บริเวณโครงการชโนทัยโฮมหนึ่งนะครับ ก็จะสุดสวย อยู่สบายนะครับ ตามภาพนี้นะครับ สนใจอย่างไรนะครับ เข้ามาชมโครงการเข้ามาติดต่อได้นะครับ